สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูพจน์นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้คุณครูมาสอนเด็กๆ ในเรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจาย ที่ตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ได้อย่างถูกต้อง วิธีการหาผลลบโดยการตั้งลบไม่มีการกระจายทำได้โดยเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มลบจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ 198 ลบ 75 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม เรานำตัวเลขมาตั้งให้ตรงหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะลบในหลักหน่วยกันก่อน 198 นะคะ ลบ 75 นะ เราเริ่มลบที่หลักหน่วยกันก่อนเลยนะคะ 8 หน่วย ลบ 5 หน่วย ได้ 3 หน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาลบในหลักสิบกันค่ะ ในหลักสิบนะคะ หลักสิบตัวตั้งคือ 90 ลบกับ 70 นะคะ ก็จะได้นะคะ 20 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลบในหลักร้อยนะคะ หลักร้อย 100 ไม่มีตัวลบ เราก็สามารถนำมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้น 198 ลบ 75 เท่ากับ 123 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ ตัวอย่างที่ 2 597 ลบ 216 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเราไปลบในหลักหน่วยกันก่อนนะคะ โดยนะคะ เรานำตัวเลขใส่ให้ตรงหลักนะคะ ดูที่หลักหน่วยค่ะ หลักหน่วย 7 หน่วย ลบ 6 หน่วยค่ะ ได้ 1 หน่วยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปลบในหลักสิบ หลักสิบนะคะเด็กๆ หลักสิบนะคะ ตัวตั้งคือ 90 ลบ 1 10 ได้ 80 ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะไปลบในหลักร้อย หลักร้อยนะคะ หลักร้อยตัวตั้งคือ 500 ลบกับ 200 ก็จะได้ 300 เห็นไหมคะว่า 597 ลบ 216 เท่ากับ 381 เด็กๆพอจะได้แล้วนะคะ งั้นเราไปทำแบบฝึกค่ะในสสวทกันนะคะ ทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มข้อที่ 1 นะคะ 469 ลบ 58 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม เรานำตัวเลขมาตั้งให้ตรงหลักกันก่อนนะคะ 4 หลักร้อย 469 นะคะ 6 หลัก 10 และ 9 หลักหน่วย ต่อไปนะคะ ตัวลบคือ 58 5 ตรงกับหลัก 10 8 ตรงกับหลักหน่วย แล้วก็นำมาลดกันนะคะ โดยลบไปทีละหลักเริ่มจากหลักหน่วยก่อนค่ะ 9 หน่วยลบ 8 หน่วย ได้ 1 หน่วยนะต่อไปหลัก 10 นะคะ 60 ลบ 50 ได้ 1 10 ค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 400 ไม่มีตัวลบ เราก็สามารถนะคะนำมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ 469 ลบ 58 ก็จะได้ 411 ค่ะ เขียนคำตอบด้วยเลขไทยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 597 ลบ 286 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ นำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักกันก่อนค่ะ 500 นะคะ 90 แล้วก็ 7 ค่ะ ตัวลบนะคะ 286 นะคะ แล้วเราก็เริ่มลบทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนค่ะ 7 หน่วยลบ 6 หน่วยได้ 1 หน่วย ต่อไปนะคะ หลัก 10 90 ลบ 80 ได้ 1 10 นะคะ ต่อไปค่ะ หลักร้อยนะคะ 500 ลบ 200 ได้ 300 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 597 ลบ 286 ได้ 311 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ 129 ลบ 5 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม นำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักกันก่อนนะคะ ตัวตั้ง 129 นะส่วนตัวลบคือ 5 นะคะ แล้วเริ่มลบทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยค่ะ 9 หน่วยลบ 5 หน่วย ได้ 4 หน่วยนะคะ หลัก 10 นะคะ 2 10 ไม่มีตัวลบนำมาใส่ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ หลักร้อยค่ะ100 ไม่มีตัวลบนำมาใส่ได้เลยเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ 129 ลบ 5 ได้ 124 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 674 ลบ 324 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ มาใส่ตัวเลขให้ตรงหลักกันก่อนนะคะ ตัวตั้ง 674 ลบด้วยนะคะ 324 เราเริ่มลบทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน 4 หน่วยลบ 4 หน่วย ได้ 0 หน่วย ต่อไปนะคะ หลัก 10 70 ลบ 2 10 ได้ 50 นะคะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 600 ลบ 300 ได้ 300 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ 674 ลบด้วย 324 จะได้ 350 เด็กๆทำได้ถูกต้องหมดเลยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะทำแบบตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ แบบตรวจสอบความเข้าใจนะคะมีอยู่ด้วยกัน 2 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 475 ลบด้วย 214 นะคะเรานำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักนะคะ ตัวตั้ง 475 ตัวลบนะคะ 214 แล้วลบกันทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อน 5 หน่วยลบ 4 หน่วย ได้ 1 หน่วย ต่อไปหลัก 10 นะคะ 70 ลบ 1 10 ได้ 60 ต่อไปลบในหลักร้อยค่ะ 400 ลบ 200 ได้ 200 ค่ะ ดังนั้นนะคะ 475 ลบด้วย 214 ได้ 261 ค่ะ ทำได้ถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ ข้อ 2 693 ลบด้วย 421 เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยมนะคะนำตัวเลขมาใส่ให้ตรงหลักกันก่อนนะคะ ตัวตั้ง 693 ลบด้วย 421 นะคะ เราก็เริ่มลบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อน 3 หน่วยลบ 1 หน่วย ได้ 2 หน่วย หลัก 10 นะคะ 90 ลบ 2 10 ได้ 70 ต่อไปหลักร้อยนะคะ 600 ลบ 400 ได้ 200 ดังนั้นนะคะ 693 ลบด้วย 421 นะคะ เท่ากับ 272 เด็กๆ ถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆ คงจะเข้าใจแล้วนะ เมื่อเข้าใจแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 หน้านะคะ คือตั้งแต่หน้า 61 ถึงหน้า 63 เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ ในหน้า 61 นะคะ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อ ข้อที่ 1 เลยนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 268 ลบด้วย 54 เราเริ่มลบไปทีละหลักเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากหลักหน่วยก่อน หลักหน่วย 8 หน่วย ลบ 4 หน่วย ได้ 4 หน่วยเก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ 60 ลบ 50 ได้ 1 10 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ 200 ไม่มีตัวลบ เราก็สามารถที่จะนำลงมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อ 1 นะคะ ตอบ 214 ค่ะ ถูกใช่ไหมคะ เด็กๆ เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ 417 ลบด้วย 17 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 7 หน่วยลบ 7 หน่วยได้ 0 หน่วยเก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ 1 10 ลบ 1 10 ได้ 0 10 เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ หลักร้อย 400 ไม่มีตัวลบ เราก็สามารถที่จะนำลงมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้นข้อที่ 2 ตอบ 400 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ 349 ลบด้วย 136 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 9 หน่วยลบ 6 หน่วย ได้ 3 หน่วยเก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ 40 ลบ 30 ได้ 1 10 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 300 ลบ 100 ได้ 200 เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะข้อ 3 ตอบ 213 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 489 ลบด้วย 265 เริ่มลบที่หลักหน่วยเลยนะคะ 9 หน่วยลบ 5 หน่วยได้ 4 หน่วยเก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 นะคะ 80 ลบ 60 ได้ 20 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักร้อย 400 ลบ 200 ได้ 200 เก่งมากค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อ 4 ตอบ 224 ค่ะ ทำได้ถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็ก ต่อไปนะคะ หน้านะคะ 62 นะคะ หน้า 62 จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อค่ะ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 386 ลบด้วย 46 เริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 6 หน่วยลบ 6 หน่วยได้ 0 หน่วยเก่งมากค่ะ ต่อไปหลัก 10 80 ลบ 40 ได้ 40 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักร้อย 300 ไม่มีตัวลบ เราก็สามารถที่จะดึงลงมาได้เลยค่ะ ดังนั้นข้อ 1 ตอบ 340 เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ 238 ลบด้วย 221 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 8 หน่วยลบ 1 หน่วยได้ 7 หน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 30 ลบ 20 ได้ 1 10 เก่งมากค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 200 ลบ 200 ได้ 0 ร้อย เก่งมากค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 17 นะคะ เลข 0 ในหลักร้อยเราไม่ต้องเอามาใส่ในตรงตอบนะคะ ข้อที่ 3 นะคะ 646 ลบด้วย 242 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ 6 หน่วย ลบ 2 หน่วย ได้ 4 หน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ 40 ลบ 40 ได้ 0 10 ต่อไปหลักร้อย 600 ลบ 200 ได้ 400 ดังนั้นข้อ 3 ตอบ 404 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 527 ลบด้วย 423 เริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 7 หน่วย ลบ 3 หน่วย ได้ 4 หน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ 20 ลบ 20 ได้ 0 10 ต่อไปหลักร้อย 500 ลบ 400 ได้ 100 ดังนั้นข้อที่ 4 ตอบ 104 มาข้อ 5 กันนะคะเด็กๆ ข้อ 5 450 ลบด้วย 120 เริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ 0 หน่วย ลบ 0 หน่วย ได้ 0 หน่วย 50 ลบ 20 ได้ 30 ต่อไปหลักร้อยค่ะ 400 ลบ 100 ได้ 300 ดังนั้นนะคะ ข้อที่ 5 ตอบ 330 มาข้อที่ 6 กันนะคะ ข้อที่ 6 999 ลบด้วย 932 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยกันเลยค่ะ 9 หน่วย ลบ 2 หน่วย ได้ 7 หน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ 90 ลบ 30 ได้ 60 ต่อไปหลักร้อยนะคะ 900 ลบ 900 ได้ 0 ร้อย ดังนั้นนะคะ ในข้อ 6 ก็จะตอบ 67 ค่ะ เลข 0 ในหลักร้อย เราไม่นำมาเขียนในการตอบนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ หน้าที่ 63 ค่ะ 63 จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยค่ะ 347 ลบด้วย 21 นะคะ 347 ตัวตั้งเราใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ แล้วลบด้วย 21 แล้วเราก็เริ่มลบจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะ 7 หน่วยลบ 1 หน่วยได้ 6 หน่วย ต่อไปหลักสิบนะคะ 40 ลบ 20 ได้ 20 ต่อไปหลักร้อยนะคะ 300 ไม่มีตัวลบ เราก็นำมาใส่ได้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่ 1 ตอบ 26 ต่อไปนะคะเด็กๆ 405 ลบด้วย 103 ตัวตั้ง 405 เรามาใส่ให้ตรงหลักเลยนะคะ ลบด้วย 103 แล้วเราก็เริ่มลบจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะ 5 หน่วยลบ 3 หน่วยได้ 2 หน่วยค่ะ ต่อไปหลัก 10 0 10 ลบ 0 10 ได้ 0 10 ต่อไปหลักร้อยค่ะ 400 ลบ 100 ได้ 100ค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่ 2 ตอบ 302 นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ 623 ลบด้วย 511 นะคะ ตัวตั้งนะคะ 623 เราใส่เลขให้ตรงหลักนะคะ ลบด้วย 511 แล้วเราก็เริ่มลบนะคะ ที่หลักหน่วยก่อนนะคะ 3 หน่วยลบ 1 หน่วยได้ 2 หน่วย ต่อไปหลัก 10 นะคะ 2 10 ลบ 1 10 ได้ 1 10 ต่อไป 600 ลบ 500 ได้ 100 ค่ะ ดังนั้นนะคะข้อที่ 3 ตอบ 112 ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ 879 ลบด้วย 275 ใส่ให้ตรงหลักนะคะ ตัวตั้ง 879 ลบด้วย 275 เรามาเริ่มลบจากหลักหน่วยกันเลยนะคะ 9 หน่วยลบ 5 หน่วยได้ 4 หน่วยค่ะ ต่อไปหลัก 10 70 ลบ 70 ได้ 0 10 ต่อไปหลักร้อยนะคะ 800 ลบ 200 ได้ 600 ดังนั้นข้อที่ 4 นะคะ ตอบ 604 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 566 ลบด้วย 543 ตัวตั้งนะคะ 566 ลบด้วย 543 เราเริ่มลบจากหลักหน่วยกันเลยนะคะ 6 หน่วยลบ 3 หน่วย ได้ 3 หน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 60 ลบ 40 ได้ 2 สิบ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 500 ลบ 500 ได้ 0 ร้อย ดังนั้นนะคะข้อที่ 5 ตอบ 23 ค่ะ ไปข้อที่ 6 นะคะ 974 ลบด้วย 564 ตัวตั้งนะคะ 974 ลบด้วย 564 เรามาเริ่มลบที่หลักหน่วยเลยนะคะ 4 หน่วย ลบ 4 หน่วย ได้ 0 หน่วย ต่อไปหลัก 10 ค่ะ 70 ลบ 60 ได้ 1 สิบค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ 900 ลบ 500 ได้ 400 เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อ 6 ตอบ 410 เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำถูกต้องครบทุกข้อใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ การลบนะคะ โดยการตั้งลบแบบไม่มีกระจายไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการก็โดยการที่เรานำตัวเลขหลักโดดมาตั้งให้ตรงหลัก เสร็จแล้วเราก็ลบไปทีละหลักนะคะ โดยเริ่มจากหลักหน่วยก่อนแล้วก็ไปหลักสิบหลักร้อยค่ะ เด็กๆเก่งมากทุกๆคนเลยค่ะสำหรับคุณครูพจน์นะคะ วันนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะในเรื่องต่อๆไป สวัสดีค่ะ